โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
น้องเดวตายไม่พัก
ไม่เป็นไรครับ เก่งมาก เมื่อกี้
ไปแล้วไม่เป็นไรนิดเดียว
มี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 แต่เนี่ย พี่ปั้นกับรถคันนั้นแหละ แบกเกมไม่ไหวไง
อะไรกูตีแล้วกูโดนเทรดไงมึงมึงเปิดมึงไม่เอาเลยอะเมื่อกี้ร้านไหนร้านไหนนี่เด็ก
เมื่อกี้เกลเก่งมากเลยครับ เห็นอยู่
กลางร้านกลาง
เฮ้ยไอ้ไอ้กายมึงเอาเกลไปไหนเนี่ยโอ้เอาอีกแล้ว
เป็นร้านกลางไง
แล้วมึงก็เจ้าชู้เฮียมึงทำอย่างนี้มันก็เกินไป
ดูดูจากรถดูจากรถสี่ก็รู้แล้วว่าเอาสาวมานั่งกี่คนอ่ะ
ไอ้เฮียกูนึกว่าแขวนองค์ดำไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย เกลเข้าใจผิดหมดนะพูดอย่างเงี้ย
สี่นั่งได้กี่ที่ล่ะน้องถูกไหมล่ะก็สาวของเองไม่ใช่หรือ
โอ้โห
จริงนะจริงนะไอ้ฟา
หมอหน้ามีแค่มิเกลหรือเปล่า
ที่ฟาร์มสี่เข้าหนึ่งอ่ะ
ไม่ครับไม่รับใครแล้วครับ
ไอ้ไอ้
รับแค่เกลนี่ไง
ตอนหน้าก็พูดอย่างนี้แหละ
นั่นก็นี่พี่ก็นี่ก็นี่ก็น้องนั่นก็พี่นี่ก็น้องคนนั้นก็น้าคนนั้นก็ปู่คนนั้นก็ย่า
เออรออะไรอ่ะ
ไอ้หงต้องเรียกมึงพ่อเลยอ่ะจริงๆนะ
พี่ปานพี่ปานบอเออพี่ปานเกลคิดไปไกลแล้วนี่
เติมเติมไม่มิเกลเติมน้ำมันยังไงถ้าคิดไปไกลอ่ะเติมน้ำมันยัง ไม่แต่มิเกลติดไหมถ้าถ้าการเป็นคนเจ้าชู้อ่ะแต่ดูแลทั่วถึงนะ
เออเอา
ติดไหม
ไม่ติดใช่ไหมโอเค
ไม่ติดหรอ
ได้ไหม
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง
ไม่มัวแต่ทั่วถึงอะไม่ทั่วถึงสิครับพี่
ไม่ติดนะ
พี่พี่คี
ใช่หรอ
แต่พี่กัดก็อยากติดกับเดลแล้วกัน
เออ
ฮะอะไรนะ
พี่ว่าดีนะ ต่างคนต่าง
โดนดิเออพี่ว่าก็ดีนะเขาเรียกว่าสินเสมอกัน
ไม่ต่างคนต่างเจ้าชู้พี่ว่าดีเราจะกลายเป็นครอบครัวใหญ่อะ
สินเสมอ
อ่ะถูกป่ะพอครอบครัวใหญ่ตระกูลก็จะใหญ่ขึ้น ดูแลกันทุกคนโอ้โหเฮ้ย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 ไอไอการ์ดไปก่อนมิเกลฮารุอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เฮ้ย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 
เอ้ยมันมันไปก่อนมิเกลเนี่ย
กอดเนี่ยคืออะไรเนี่ย
พี่ปั้นอย่า
กูถ่ายรูปเลยนะมึงโกหกดิ
โกหกดิ
โกหกดิ
อะไร
กูถ่ายรูปไปนะมึงโกหกดิ
อ้าวไม่แล้วแล้วถ้ามึงกอดเขาอย่างนี้เนี่ยเนี่ย
มึงรับผิดชอบไปนะเขามีพ่อมีแม่นะไอ้ทุเรศ
เออ
จริง
มึงไปคุยกับพ่อแม่เขาดีๆเลย
น้องเดวเสียหายนะ
พี่รับผิดชอบมาให้ได้ไหมอ่ะ
น้องเดวไม่เคยโดนใครก่อนเลยค่ะ
เออมึงไปกอดโดย
กับม้า
งั้น
ไอ้เหี้ย
เกลยังเด็กอยู่เลยมึงไปกอดเขาได้ยังไงเนี่ยเออ
มึงรู้ไหมที่เขาอายุเท่าไหร่เนี่ยไอ้เกลอายุเท่าไหร่บอกมันไปสิเขาอายุเท่าไหร่เองรู้ไหมเนี่ย
ไปบอกพี่โด เลยนะ
มันได้เรื่องไหมเนี่ยมันได้เรื่องไหมเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมึงทำอย่าง
งั้นเดี๋ยวพี่
ได้เรื่องไม่ได้ได้เลือดแทนนะเดี๋ยวมึงได้เลือดแทนนะงานเนี่ย
รับผิดชอบโอเคไหม พี่รับผิดชอบได้ไหม
พี่โกครับพี่โก
ดุมากเลยนะ พี่จะรับผิดชอบยังไง
อะไรนะเซฟ
เอ้ยฟาวครับพี่
หนูจะให้พี่รับผิดชอบยังไงอ่ะ
อันนี้แสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยการมันไปกอดมิเกลเนี่ยโกเรื่องจริงนะเนี่ย
เคลียร์ดิ
คือ
เขามายืนอยู่หน้าร้านไปกอดเขาจากข้างหลัง
พี่
ด่วนเลย
โดนกอดน้องเดว
คืออะไรเกล
โดนกอดครั้งแรกในชีวิตน่ะ
ดู
เขาบอกว่าเขาเกิดมาโดนแค่พ่อแม่เขากอดไอ้การไปกอดเขาเฉยเลย
กอดแบบพี่น้องไงกอดแบบพี่
ไม่มีนะไม่มีนะ
น้องเอ้า
เมื่อกี้พี่ดึงเสื้อมันไว้มันสะบัดแขนพี่ออกเนี่ย
จะโดนน้องเดวเลยค่ะ
แม่เมื่อกี้
ผมว่าพี่ต้องมาเคลียร์นะ
โอ้งานยาว
อุตส่าห์ดึงเสื้อไอ้เหี้ยการไปแล้วไอ้เหี้ยการสะบัดมือเราว่าไง
สวัส
บอกกูจะกอดกูจะกอดกูบอกเฮ้ยไอ้การใจเย็น
พี่บ้านพี่บ้าน
อย่าห้าม
นี่ไหลเป็นน้ำเลยนะ
กูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเนี่ย
พี่บ้านนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะ
ไอ้เหี้ยคนนั้นไม่ใช่เถาเถียงไปกอดมั่วซั่วอะไรเนี่ยมึงได้ไหมเนี่ย
พี่ไหลเป็นน้
มึงใช่ไหมเนี่ย
กอดเสาเถียงอ่ะ
ำผมไปปัดมือพี่ออกตอนไหน
กูเคยบอกไปแล้วนะมึง
พี่คิม
ทำอย่างนี้เกินไป
เสียหายอ่ะ
เสียใจไหมนี่เสียใจไหมนี่
เสียใจอยู่ก่อน
เขาเรื่องเสียหายเสียใจเนี่ย
มึ
มึงถอดเสื้อเลยมึงถอดเสื้อเลยวิดพื้นเลย
แรกของเดวแล้วไม่เสีย
ถอดเสื้อดิมึงถอดเสื้อดิไอ้กัส
ใครก็ไม่
ผู้ชายที่หลายใจเนี่ย
เออไอ้กัสถอดเสื้อดิ
ผู้ชายที่หลาย
ขอดูความจริงใจมึงหน่อยมึงถอดเสื้อดิ
ไม่ รู้จักพอ
มึงถอดเสื้อดิขอขอดูความจริงใจหน่อยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปพี่ไอ้เหี้ยกัสถอดเสื้อต่อหน้ามิเกลเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรมึงโคตรอุบาทเลยสัตว์กูโดมึงโดนนะ
พี่บ้านพี่บ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แผนพี่สูงนะพี่บ้านแผนพี่สูงนะพี่ชายอะแผนพี่สูงนะผมยอมพี่เลยวะ
ไอ้กัสมึงเกินไปนะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้ฟาวมึงถ่ายรูปไปยังเดี๋ยวเอารูปไปส่งให้พ่อแม่เขาดูดีกว่าไว้ไอ้เหี้ยไปทำอะไรอย่างเงี้ยมึงดูมัน
ไม่คือแบ็กเมย์แต่พี่บอกให้ผมแบบถอดเสื้อสเอ้ยแสดง
ไม่แต่อันนี้เรื่องจริงนะปกติมึงไปนอนเร็วเนี่ยทำไมวันนี้มึงนอนดึกจังเนี่ย
เรื่องจริงนะ
อะไรนะ
เอาก็
คนเราถ้ามันไม่มีอะไรอยู่โอ้กูชวนมึงทุกวันในทุเรศ
พี่ชวน กัน เอาเหรอ
ไม่ปกติ
แล้ว วันอื่นพี่นันไม่ง้าเหรอคะ
ไม่เคยมาเลยเออ
อะไรนะครับ
เล่นก็อ่อนกว่านี้เยอะเลย
เอาผมก็อยากมา
ปกติพี่ไปพักตอนไหน
ก็ตีสองไงครับ ก็อยากแบบอยากดูแลไงมางานงานร้านไง
เย็ดเอ้ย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 ไอ้ฟาร์มมาฟังมันดิแล้วมันกำลังปล่อยโฟอยู่เนี่ย
เรียกพวกเฉยเลยเอ้า
ปล่อยโฟจัดเลยนะเนี่ยมันบอกมันอยากดูแลมิเกลมึงว่าไงวะ <laughs>
ขำอร่อยเลยดิ
เอ้ยแต่มึงแต่แต่มึงก็เท่อยู่อ่าอ่าพี่ไม่แกล้งนะพี่ไม่แกล้งนะขอยืนฟัง
ก็ได้ก็ได้
นั้นถ้าอย่างนั้นพี่ตาโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมร้านนี้อ่ะ
ไอ้ฟาวไปจับคู่ไปฟาว
ไม่ร้าน
แบบว่าชนะ
ร้านเมื่อกี้พี่ก็โชว์นะแต่แต่พี่ปั้นพี่คิมเขาแบบ
อะไร
ตายก่อนเลยโม
ตายก่อนเฮียอะไรกูเทกูโดนเทครับกูซัดไม่ไปหัวหนึ่งละอ่ะกูถามมึงคำเดียวมึงมึงใช้มุกมึงมึงมึงเล่นมุกให้มิเกลดูสักมุกได้ไหมจีบแบบมุกจีบให้ดูหน่อยได้ไหม
มุกอะไรพี่
ได้ไหม อะไรก็ได้เอามึงมาถามกูได้ไงล่ะกูอยากรู้ว่ามึงแบบเฟี้ยวไหมไงมึงนะจีบมิเกลมึงต้องพิวนะต้องเฟี้ยวนะ
ผมเล่นมุกไม่เก่งอ่ะพี่ป้านขอขอตัวอย่างได้ไหม
กูไม่รู้กูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันถ้ากูเล่นเป็นป่านนี้กูจีบสาวไปทั่วแล้ว
ก็พี่ก็จีบไปทั่วไม่ใช่หรอ
ไอโน่เหรอ ไอโน่ไม่อยู่ในวอล โทรไปเลยน่าจะอยู่ในเมืองโทรไปเลยโทรไปเลย
รอรอรอ
รอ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 มานี่มามานี่มามานี่มามายืนหลบมายืนหลบมานี่มานี่ ยืนหลบบนรถบนรถ เฮ้ยไอ้การ์ดเหมือนไม่อยากขึ้นรถคันเดียวกับมิเกลเลยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
เอา
อะไรของมึงเนี่ย
พี่ผมก็ขึ้นตามพี่ไหมครับพี่ชายเลิฟ
ไม่มึงมึง มึงจีบมิเกลดูหน่อยได้ไหมมุกนึงอะมุกนึงอะแบบว่าสมมติถ้ามึงเล่นมุกนี้แล้วแบบสาวต้องหลงอะอะ
ใช่เหรอ
มีไหม อะมีไหม
ที่มึงใช้บ่อยๆอ่ะ
เอออะ
ที่มึงใช้บ่อยๆ
ไม่ไม่ต้องใช้บ่อยเอาโชว์ให้ดูหน่อยแบบว่าแบบว่าถ้ามึงถ้ามึงแบบเล่นมุกนี้ไปแล้วภาษาต้องแบบกรี๊ดมึงอะ
มันต้องมีสาวกรี๊ดเลยเหรอคะ
เออไอ้การ์ดมันหล่อไงมันแบบมันชอบเดินไปบอกว่าแบบว่าผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับไปพูดเขาอย่างเงี้ยผมผมหล่อไหมครับ
ผมไม่ได้มันหน้าขนาดนั้นเอาพี่
อันนี้จริงๆใช่ไหมฟาว
มีเกลเชื่อไหมเอางี้ดีกว่า
ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับแบบเนี้ย
ค่ะหนูเชื่อผู้ใหญ่
เห็นบอกว่าจะไปจะตอนนี้จะไปถ่ายคอมการ์ดอยู่นะไอ้การ์ดเนี่ย
หนักเลยพี่พี่คิม พี่ชาย ไม่แต่ผมก็ไปตามพี่ไหมเมื่อเช้าน่ะ
ไปไหนเมื่อเช้าเล่นแต่ร้านพี่เล่นแต่ร้านน้องชาย
ไม่ไม่น่าเล่นแต่ร้านนะแบบน้องน้องน้องพี่คนนี้อย่าพี่ลุยเอง
ผมหล่อไหมครับหล่อไหมครับอ่ะ
ไม่ไม่พี่เป็นคนพูดเองนะว่าน้องน้องเดี๋ยวพี่คนนี้พี่จัดการเองเดี๋ยวพี่เอาเอง
ใช่หรอพี่พูด
ใช่
ไม่แต่พี่
ไม่เล่นร้านเลย
พี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเอาจริงอ่ะ
พี่พี่เดินพี่เดินมั่วเลยอ่ะทั่วถึงเลยอ่ะใช่
พี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดๆนะผมก็ได้ตามพี่อ่ะ
พี่ ไม่มึงจะมาตามกูทำไมพี่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เอาผมไม่ได้ถามพี่ผมหมาย
พี่เป็น
ถึงเรื่องดีๆไงพี่ชาย
ไม่
มึงเหมือนกันนะสองคน
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
สุดท้ายเราก็เหมือนกันนะ
สุดท้ายไม่ได้โกหกแต่แค่ลืมบอกเฉย เอ้ยไอ้โกอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ฟ้าวไอ้ฟ้าว
โทรศัพท์ใครดานอ่ะ
ไอ้ฟ้าวโทรศัพท์ใครอ่ะ
ไอ้ฟ้าว
ไอ้ฟ้าว มึงรับโทรศัพท์ดิโทรศัพท์มึงเปล่า
ยังไงกันไฟมา
โอเค ไม่คือพี่ตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ต้องทำตามพี่หรอกเอาแค่เรื่องดีๆพอน้อง ถูกไหมล่ะ ไม่แต่ แต่ไอไอไอกัสอ่ะ มันมันถามถึงมิเกลบ่อยมากเลยนะมิเกลรู้ไหม
พี่ลำไปพี่พูดไป
แต่มันแต่ไม่รู้ว่าถาม
คิดถึงทุกวันนะเอางี้ดีกว่า
หรือเปล่าเนาะ
เมื่อวานก็ไม่มา
คิดถึงทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับเมื่อวานก็ไม่มาแบบ แบบรออยู่ท่าน้ำตลอดอะ
อะไรมึงเนี่ยว่ามึงไม่จริงจังแล้วอันนี้ไม่จริงใจแล้วขนาดคุยยังไม่จริงจังเลยดูดิ
จริง
เอาพี่
เป็นแม่หน้าเหรอ
ไอ้การมึงช่วยจริงใจ
อะไรนะ
เป็นแม่นาคเหรอคะ
จริงจังกับมิเกลหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ก็จริงจังตลอดก็เมื่อวานก็สังเกตนะก็ไม่มาไงก็รอแล้วไม่มา
เอางี้ความจริงใจของมึงกี่เปอร์เซ็นต์วะพี่ถามไปป้าน้องชาย
ความจริงใจผมก็มีให้เขาตลอดนะ
โอ้ กูถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์มึงยังตอบเลี่ยงกันดูดิ โอ้ มันเป็นฟังแล้วมันก็ มันหดหู่อะน้องชายเข้าใจปะ
หดหู
เมื่อไหร่กูจะได้เล่นไปเนี่ยมันนานจังวะไอ้ฟาว
เออพี่เล่นเล่นตอนไหนเนี่ยพี่
เล่นอะไร
เล่นร้านเนี่ย
เดี๋ยวกูก็รออยู่กับมึงเนี่ยเฮียนึกเขาตีไม่จบไปเลย ปกติมิเกลพักกี่โมงเนี่ย
หนูน่าจะพักประมาณตีสองตีสาม
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ขยันมากเลยนะเนี่ย จริงๆนะขยันไหมไอ้กัส
อะไรนะครับพี่
ว่าหนูมาตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
เอามึงไม่ฟังมิเกลเลยเหรอ โอ้ ไอ้เหี้ยไหนมึงบอกมึงจริงใจจริงจังไง
หนูต้องไปรันแก๊งที่นู่นแล้วต้องกลับมาที่นี่
โอ้โหไม่เหนื่อยเหรอครับไม่เหนื่อยเหรอ
โอ้
ก็เหนื่อยค่ะแต่ไหว
เหนื่อยแต่ไหวอ่ะมึงก็ให้กำลังใจเขาหน่อยดิ
ไม่เป็นไรครับสู้ๆนะครับโอเคไหม
โอเคค่ะ
สังเกตอยู่ตลอดไงก็แบบเมื่อวานก็ยังไม่เห็นมาอะไรเงี้ย
อยู่ไหนเนี่ย
ส้ม
เจอสีส้มนะเจอสีส้มนะมา
สีส้ม
มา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 ใช่ใช่ขออนุญาตขออนุญาตเปิดบันไคนะ
เอาผมโชว์เองพี่ชาย
เอ้ยเอ้ย
ขอใช้เทศกาลเซนโชนะรอบนี้ ขอตีแล้วหมุนไปดาวอังคาร
<laughs> คืออะไรวะ
โอ้ตัวหาย พี่พุดดิ้งเป็นไรอ่ะได้ยินแต่เสียงนี่เลย
เอ้ยเพื่อนตายเห็นไหม เล่นไปเล่นไปชุบให้
กักศพเอ้ยอย่าให้เขาถึงศพนะเรื่องตรงนี้รอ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 อย่าให้เขาถึงศพ
รอได้รอได้
ศพกักเสียให้หนึ่งศพ
ตีหน่อยตีหน่อย
ตีเลยตีเลยตียัดเลยตียัดเลย วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอะไรพี่
โอเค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  วิ่งแบบพี่ตูนมั้งไอ้เหี้ย พี่ขอใช้เทศกาลเทนโชนะรอบเนี้ย รอบบันไคขั้นสอง ใส่หน้ากากฮอลโลแล้ว
เอาเดี๋ยวเลย
โอเคโอเคโอเค
ผมเปิดให้เอาจริงจัง
เรามีห้านะ
ไอ้ไอ้เบบี้
แล้ว
มามา กันเลย
หมดยัง
ให้กูเป็นงานให้ ไอ้ฟังอะไรฟังอะไรกันนะชัย ดูคุยกับมิเกลหน่อยดู มิเกลมาคุยกับดูไหมนี่
น้องเดวไม่ได้เน่าวอ
เด้าวอ
สวัสดีค่ะพี่ดูด
สวัสดีครับมิเกล
แกมพี่ดูไม่คุยกับเดวสักคน
ทำไม
ชอบมือ
เฮ้ย มันชอบมึน
ไม่ไม่เอาเอาเอาร้านนี้ได้นะก็คือดูแลได้ใช่ไหม
อะไรกูตีไปอย่างใครแม่งลงใครแม่งไม่กูถามจริงใครมันใคร
ได้กว่ากว่าจะดูแล
ไม่เหมือนเพื่อนเทรดกูเลยอ่ะเหมือนเพื่อนเทรดกูเลยเมื่อกี้